สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราว ความรัก ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน อยากให้ทุกๆคนทุกคนมีความสุขนะคะ มีพลังบวกในทุกๆวัน อะไรที่มันจะไปได้ไม่ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้น บางทีถ้าเราใช้สมาธิเหตุและผลของความสัมพันธ์ เราอาจจะวิเคราะห์นะคะ ความสัมพันธ์แล้วก็คู่ที่เราคุยกันได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นรับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิก support ทางช่อง คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาไลฟ์สดก็จะได้มาพูดคุย แล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ ส่วน รูปแบบนะคะของการดูนะคะ Pick a Card ส่วนตัวก็คือการเลือกไพ่เองนะคะ เป็นพลังงานส่วนตัวปรึกษาปัญหาหัวใจ อึดอัดไม่สบายใจ อยากได้คำตอบพลังงานชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าการเงินนะคะ มี สาม แบบให้เลือกนะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกแบบที่ต้องการนะคะ ก็มีรายละเอียดให้แล้วนะคะ ก็อย่างที่หลายๆท่านนะคะ request มานะคะ ก็แจกแจงเป็นแบบนี้นะคะ หวังว่าจะโอเค ก็แอดไลน์ทักแชทมาได้เลย จองคิวนะคะ ที่อยากที่จะคุย อยากที่จะปรึกษาอะไรนะคะ เลือกแบบไหน ก็จองคิวมาได้เลยนะคะ โอเคนะ ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าปิดรับเนาะ โอเคค่ะ มาที่ topic ของเราวันนี้สรุปเขาจะเอายังไงกับคุณนะคะ สรุปเขาจะเอายังไงต่อไปกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูซิ สรุปเขาจะเอายังไงต่อไปกับคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาเรามาดูกัน ก็ถ้ารีบแอดไลน์ทักแชทนะคะ จองคิวนะคะ ก็ จะได้คิวเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู สรุปเขาจะเอายังไง ต่อไปกับคุณคะ The Chariot ค่ะ สิบดาบ ห้าเหรียญ เห็นพลังงานของการรอคอยกันเกิดขึ้น การยังคงตาม ยังคงส่อง ยังคงมองกันอยู่ คิดถึงกันอยู่ แต่ว่าบางทีไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ บางท่านคุยกันอยู่นะคะ Keep in touch อยู่ The Moon มีความอึดอัดที่เกิดขึ้นนะคะ มีความอึดอัดความไม่สบายใจ สองเหรียญ เก้าดาบ มีแต่ความคิดมาก ความคิดเยอะนะคะ มีความกังวลนะ พลังงานตอนนี้นะคะ Six of Cups ห้าไม้เท้า Five of Wands The Magician สี่เหรียญ เก้าไม้เท้าค่ะ ด้านหลังเป็น Devil กลับหัว ว้าว มีพลังแห่งเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่เป็นประเด็นกันนะคะ มัน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประเด็น มันเหมือนกับว่ามัน มันนิ่ง มันเงียบ มันรอด้วย ด้วยความวุ่นวายใจนะคะ เป็นกังวลใจนะคะ ใครที่คุยคุยกันเขาก็อยากคุยกับคุณไปก่อนนะคะ คุยไปก่อน เรียนรู้กันไปก่อน ปรับจูนอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ คนที่มีประเด็นกันเนี่ย ยังรู้สึกว่ายัง ยังรอคอยอยู่เลยนะคะ ยังรอคอย ยังอยากที่จะแบบยังตามยังส่องอยู่เลยนะคะ และความห่างไกล ใครที่มีความห่างไกลเนี่ย ยังมีความของความคิดมากคิดเยอะ วิตกกังวลนะคะ ที่แบบมันยังมาหาไม่ได้ มันจะมีจังหวะที่จะเดินทางมาได้ไหม หรือว่าจะทำยังไง จะ จะเดินหน้าจีบหรือว่าอะไรยังไง เหมือนเป็นการรอคอยแบบรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ด้วยนะคะ แล้วมีประเด็นกันด้วยนะคะ มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น บางท่านเกิดความขัดแย้ง เกิดการทะเลาะกัน เขายังรอคอยที่จะพูดคุยกับคุณอยู่เลยนะคะ รอคอยการพูดคุยประนีประนอม หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้มีความเข้าใจกระจ่างทั้งสองคน เพราะว่าเขายังคงกักในเรื่องของความรู้สึก เขายังแอบหึงคุณอยู่ แอบหวงคุณอยู่ แอบรอคอย อยากปรับอยากจูน ไม่อยากที่จะรออีกต่อไปนะคะ เหมือนกับว่าใจมันสบาย ปล่อยใจให้นิ่งมากๆนะคะ ใน ในรู้สึกของเขาตอนนี้ เขารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันยังทำไม่ได้นะตอนนี้อ่ะ เขาอยากมาพบเจอกับคุณ เขาอยากที่จะ มีวันเวลาเก่าๆระหว่างคุณกับเขา ใครที่รู้สึกว่าจบและนิ่งไปแล้ว นะคะ จบและนิ่งไปแล้วไม่ไม่ได้ติดต่อกันหรือว่าอะไรยังไง เขาเขาอยากที่จะย้อนเวลาวันเวลากับเก่าๆ ให้คุณและเขาได้กลับมาเป็นความสุขกันอีกครั้ง นะคะ ความสุข สิ่งที่เคยเกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจแค่มีประเด็นกันเล็กๆน้อยๆเขาเหมือนจะพยายามหาหลายสิ่งหลายอย่างหรือว่าวิธีที่จะเข้าหาคุณนะคะ เข้ามาพูดคุยกับคุณ เข้ามาสานความสัมพันธ์ แต่เหมือนกับว่าอยากที่จะแบบ บางทีมันทำอะไรยังไม่ได้ ทิ้งปล่อยแล้วก็ละวางออกไปก่อนนะคะ รู้สึกว่าเขาพยายามคิดที่จะทำสเต็ปต่อไป คิดที่จะก้าวเข้ามาหาคุณในสเต็ปต่อไป อาจจะการส่งข้อความหา อาจจะเป็นการเดินทางมาพบเจอนะคะ ได้ได้เจอกันได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจกัน กลับมาทำให้คุณกับเขามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Hangman นะคะ เขารอคอยคุณเหลือเกิน ที่การทิ้งระยะห่างการนิ่งกันไป การรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับ ถ้าเขา เขาอยากที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ อยากที่จะมั่นคงในความสัมพันธ์ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามประเพณี อยากตกลงในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ ยังคงนิ่งเพื่อรอคอยอยู่ นิ่งและคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะนะคะ หาวิธีไหนดีที่จะมีโอกาสให้คุณกับเขาไปต่อในความสัมพันธ์กันได้ สองไม้เท้าในอนาคต เพราะฉะนั้น ถ้าเขารู้สึกว่าจะเข้าหาคุณเนี่ย เขาต้องมีความที่แบบกังวลและคิดเยอะคิดมากเช่นกัน เพราะในความรู้สึกว่าจะทำยังไงดีให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความความรักความสัมพันธ์ ทำยังไงดีให้เป็นการวางแผนในอนาคตได้ร่วมกันได้นะคะ คนที่เป็นประเด็นที่หนักๆมากๆเลยนะคะ ทำให้เจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้น แน่นอนค่ะ เขาก็มีอะไรรู้สึกที่คิดมากวิตกกังวลเยอะเหมือนกัน แล้วก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ใครที่คุยๆอยู่เขาก็เหมือนกับว่าอยากคุยไปแล้วก็ปรับความเข้าใจกันไป แล้วก็อยากที่จะวางแผนอนาคตในข้างหน้า แต่ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ คนที่คุยๆอยู่เนาะ ก็ระวังให้ดีว่า เขามีใครไหม เขาโสดหรือเปล่านะคะ เขาเป็นยังไง แล้วก็ค่อยคุยกับเขาไป วันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ระหว่างคุณกับเขาว่า อ๋อ มันจริงไหมนะคะ มันเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ส่วนใครที่ เอ่อ ยังคุยกันดี ยังอะไรกันดี แต่ว่ามีเรื่องราวเป็นประเด็นกันนะคะ ก็สามารถที่จะ ลองเปิดใจคุยและเคลียร์นะคะ กับเขา อะไรที่มันร้อนรุ่ม หรือว่ามันมีประเด็นที่มันร้อนๆ ก็ปล่อยละวางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีช่วงจังหวะดีๆนะคะ คนทั้งสองคนอาจจะได้กลับมาคุยกัน หรือว่าเปิดใจคุยกัน เพราะว่าจะมีการได้ กลับมา คุยกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาตกลงในอนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ จะเอายังไงในความสัมพันธ์ดีนะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน ตัดสินใจให้ดีด้วยเหตุและผลนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ใช้ สมาธิแล้วก็ความรู้สึกของเราเหตุและผลที่มันมันควรที่จะเป็นไปนะอะไรที่มันเสียใจมากก่อนหน้านี้ถ้ามันทำให้เราเจ็บปวดเสียใจมากเหลือเกินคุณเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจเพราะนั้นเราชีวิตเราเราเลือกได้แล้วเรารอคนที่ใช่ได้ใครที่รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วพลังงานอ่ะคุณจะได้เจออนาคตที่ดีกว่าอย่างแน่นอนสองไม้เท้า มีอนาคตที่ดีกว่ารอคุณอยู่นะคะไม่ต้องกลัวเลยความผิดหวังความเจ็บปวดเสียใจละวางทิ้งเอาไว้นะคะมันเป็นอะไรที่ลบๆแหละเราเราต่างหากละที่จะต้องเป็นคนที่เลือกว่าเราจะไปต่อหรือไม่ไปต่อถูกไหมคะถ้ามันไปต่อไม่ได้ แน่นอนความคิดถึงความวิตกกังวลก็ยังมีอยู่นะคะแต่สิ่งที่สำคัญคืออนาคตของเราที่เป็นหลักว่าเราจะมีเป้าหมายมีอนาคตมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็วางแผนแล้วก็ตัดสินใจดีๆนะคะ บางท่านรู้แล้วแหละว่าอะไรที่ไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะอนาคตมีคนที่ดีกว่ารออยู่นะคะไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าคุณจะเจอคนที่คู่ควรนะคะคู่ควรอย่างแน่นอนนะคะ ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นไปตามประเพณีนะคะ Get more information ใครที่คุยคุยอยู่นะคะก็เรียนรู้กันไปก่อนตัวตนเขาตัวตนเราเป็นยังไงท่าแท้ของกันและกันเป็นยังไงเขามาแบบไหนลักษณะแบบไหนนะคะ ใครที่รู้ว่าไปต่อไม่ได้ก็ say no เลยถ้าเขาเข้ามานะคะ say no เลยทีเดียวถ้าเขาเข้ามาก็ เราหนักแน่นเข้มแข็งได้ถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะมีเรื่องของความรักที่ทำให้เสียใจร้องไห้หนักมากๆแล้วคิดว่ามันจะเหมือนเดิมก็ปฏิเสธได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องกลัวมีสิ่งที่ดีรออยู่นะคะ Communicate clearly นะคะ ใครที่รู้สึกว่ามันซับซ้อนสับสนหรือว่าต้องการพูดคุยนะคะอะไรกันหรือว่ามันเหมือนกับค้างคาอยู่นะคะที่แบบมีความขัดแย้งมีปัญหากันเพราะฉะนั้น ปล่อยอารมณ์ร้อนๆให้ละวางไปก่อนเดี๋ยวมันจะมีจังหวะช่วงดีๆที่ได้กลับมาคุยและเคลียร์กันเดี๋ยวจะได้คุยได้เคลียร์นะคะ กับคนที่มีประเด็นกันเนาะแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอายังไงไปต่อยังไงประสบความสำเร็จ Success ค่ะนะคะสิ่งที่คุณต้องการคุณตัดสินใจได้และคุณก็รับรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองอนาคตที่ดีรออยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่อย่างแน่นอนขอให้มั่นมั่นใจแล้วก็เข้มแข็งไว้ถ้าเขาจะเอายังไงต่อไปถ้าเขาเข้ามาคุยแล้วเราต่างหากเราเป็นผู้ตัดสินใจถูกไหมคะเราเป็นผู้เลือกทุกคนเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจคุยและเคลียร์กันให้เข้าใจสิ่งที่ดีรออยู่แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะคุณเป็นผู้ ที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าอยู่แล้วนะคะทุกคนนี่คือ พลังงานไพ่นะคะกับทุกๆประเด็นนะคะที่ที่มีปัญหากันเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะนี่คือสรุปเขาจะเอายังไงกับคุณนะคะต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ